เทนนิส ATP และ WTA ทัวร์ มาสเตอร์ ซีรีส์ รายการ เวสเทิร์น แอนด์ เซาเธิร์น โอเพ่น 2015 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับชายเดี่ยวรอบ 3 แอนดี้ มารีนักหวดอันดับ 2 ของโลกจากสหราชอาณาจักรนะครับออกแรงเหนื่อยนะครับก่อนเอาชนะกริกอร์ ดิมิตรอฟ มือ 17 ของโลกจากบัลแกเรีย 2-1 เซต 4-6 7-6 ไทเบรก 7-3 และ 7-5 นะครับผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบกับริชาร์ด กาสเก้นักหวดมือ 13 ของโลกจากฝรั่งเศสต่อไปครับ ส่วนแชมป์เก่าโรเจอร์ เฟเดอเรอร์นักหวดมือ 3 ของโลกชาวสวิสนะครับเอาชนะเควิน แอนเดอร์สันจากแอฟริกาใต้แบบสบายมือเลยครับ 2 เซตรวด 6-1 และ 6-1 ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปดวลกับเฟลิเซโน โลเปสจากสเปนครับ ขณะที่โนวัค โยโควิชมือหนึ่งของโลกจากเซอร์เบียต้องเล่นถึง 3 เซตนะครับก่อนจะหวดเอาชนะเดวิด กอฟฟินมือ 14 ของโลกจากเบลเยียม 2-1 เซต 6-4 2-6 นะครับและในเซตตัดสินนะครับตามหลังอยู่ 0-3 เกมก่อนจะกลับมาเอาชนะ 6 เกมรวดนะครับพลิกกลับมาเอาชนะ 6-3 ผ่านเข้ารอบ 4 นะครับและขยับเข้าใกล้การคว้าแชมป์รายการที่ 7 ในปีนี้ด้วยโดยโยโควิชจะผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายไปลุ้นล้างตากับสแตนวาริก้ามือ 5 ของโลกที่เอาชนะโยโควิชในศึกเฟรนช์โอเพ่นในรอบชิงชนะเลิศมา 3-1 เซตครับ มาต่อ